เอามาช่วงภาพบุงหมูข้างกันในกูแกสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันชาติพันธุ์โลก วันนี้ปอก็เลยได้มามีโอกาสมาเข้ามาร่วมงานนะคะ มาดูงานว่าตอนนี้เนี่ย เป็นยังไงนะคะ เป็นงานชาติพันธุ์เนาะก็คือแม่กำลัง ดูชุดกะเหรี่ยงเลยค่ะนี่จะเป็นแบบเสื้อกะเหรี่ยงทอมือเลยนะคะยีชิมอง ยีชิ ยีชิ ยีคือจะบอกว่าเสื้อแต่ละลายนะคะ มันสวยสวยทุกลายเลยแล้วแต่ว่าเราอ่ะชอบแบบไหนนะคะอ๋อ เนี่ยบอเลยมาร่วม อันนี้ลายกะเหรี่ยงโปใช่ไหมที่แม่ปอใส่ตอนนี้ก็เป็นของเสื้อกะเหรี่ยงโปนะคะ มีคนมาร่วมงานหลากหลายมากเลยนะคะ เดี๋ยวปอเข้าไปทักทายก่อนเพราะว่าตอนนี้เขากำลังพักเบรกกันอยู่เลย นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อมือโชเฟอร์หรือเปล่าคะ อ๋อมือโชเฟอร์ค่ะ อ๋อปากกยอแม่ฮ่องสอนอ๋ออันนี้ปากกยอเอ้ยไม่ใช่ปากกยอโปร โปโปโปฮอดค่ะ ใช่ โอ้ปากกยอแม่ฮ่องสอนมามามาไกลใช่ไหมคะมาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเพื่อมางานนี้โน อ๋ออ๋ออะไรนะออวิลลี่ อออวิลลี่อ่า นี่เลย อันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อเหมือนชอปเปอร์มาจากแม่ฮ่องสอนเหมือนกันใช่ไหมคะโอ้ อยู่บ้านไหนกันคะ อะไรนะ อ๋อยังไม่เคยไปเลยค่ะแม่ฮ่องสอนอ๋อ ค่ะ เราจะขาดไม่ได้นะคะ มางานนี้เนี่ยเราก็ต้องเจอคนนี้เลยค่ะ พี่ปีเตอร์ พี่ปีเตอร์ค่ะเอามาช่วงพาค่ะ
บอก เอฟ ซี จะอมก่อยแหละ
มาพาดู <laughs> มาร่วมงาน มาร่วมงานกันนะคะใช่วันนี้วันนี้เป็นวันเอ่อชนเผ่าไม่ใช่ชาติพันธุ์ชาติพันธุ์โลกไม่ใช่เหรอคะวันนี้ใช่ไหมใช่คือขอบคุณเมืองนะคะ ก็ภายในบริเวณงานนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายเผ่าที่มานะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่มองเห็นเนี่ยจะเป็นใส่ชุดกะเหรี่ยงนะคะ ส่วนใหญ่เลยเดี๋ยวปอไปทักทายเออแม่แม่ฝั่ง แม่แม่ฝั่งนี้บ้างไออันนี้อันนี้เผ่าเออขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ ย่อย่อย่อยงใช่ไหมคะเออย่อยงอันนี้ก็จะเป็นเผ่ามงนะคะ อยู่อยู่บ้านไหนล่ะคะ อ๋อบ้านเก่งน้อยเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อ่าเขาค้อเพชรบูรณ์
โอ้อยู่เพชรบูรณ์เลยโอ้ ขอบคุณที่ให้ถ่ายนะคะเอ้ยวัดเจ้าดาวใช่ไหมคะวัดเจ้าดาวที่แปลว่าขอบคุณ
วัดเจ้า
วัดเจ้าวัดเจ้าอ๋อวัดเจ้าค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนแอปปอพูดพูดภาษาภาษามงพอได้นะวัดเจ้าวัดเจ้า อันนี้มาทักทายแม่แม่เอ่อถ่ายรูปได้ไหมคะ อันนี้อันนี้เผ่าลีซอใช่ไหมอ๋อลีซออ๋อลีซูลีซูใช่ไหมคะอ่ะพูดว่าทักทายนี่พูดว่ายังไงคะ
อะไรนะคะ
ลีซูทักทายอะค่ะ
พ่อว่าจ๊ะ
ข้อข้อจ้า อ๋อข้อข้อจ้าค่ะ อยู่อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหนคะ
อ๋ออยู่แม่ตะมานค่ะ
อ๋อแม่ตะมานเชียงใหม่ไหมคะหรือว่าอ๋อ
ค่ะที่แม่แตง
อยู่บ้านแม่แตงโอ้
ค่ะอำเภอแม่แตง
ถ้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปที่แม่แตงด้วยอ๋อ
ค่ะค่ะมาเที่ยวได้ค่ะมีปางช้างแม่แตง
โอ้ปางช้างแม่แตงใช่ไหมคะค่ะแล้วแล้วขอบคุณนี้พูดว่าไงเหรอคะ อากึปุ อากึปุ อากึปโมโอ้อากึปโมค่ะ นี่เลย มีมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ ก็ที่อยู่ตรงนี้ ยังแอปเปิลไปพูดคุยหลายคนแล้วนะแม่แอปเปิลก็ยังไม่จบนะคะ เลือก
ยังไม่ได้
เรื่องยังไม่ได้ เราไปดูหลาย ๆ คนนะคะ เอาหมูชอปเปอร์ค่ะ
เริ่มเวทีกันแล้วค่ะ
เป็นกะเหรี่ยงสกอร์ใช่ไหมคะ หรือว่ากะเหรี่ยงโป กะเหรี่ยงสกอร์จังหวัดไหนคะ อ๋อแม่ฮ่องสอน
ไปแล้วจะรู้จักเราไหม
เอาหมูชอปเปอร์นะคะ อยู่แม่ฮ่องสอนเหมือนกันไหมคะ โอ้ โอ้สวัสดี สวัสดีค่ะ เอาหมูชอปเปอร์ค่ะ มาจากแม่ฮ่องสอนไหมคะอ้าวว่าแล้ว อยู่บ้านไหนคะ
ห้วยมะโอค่ะ
ห้วยมะโอห้วยมะโอนี่อยู่แถวไหนของแม่ฮ่องสอนอะในเมืองไหมคะ อ๋อ อยู่สารวินอืมถ้ามีโอกาสจะแวะไปเที่ยวนะคะเออมามาเป็นไกด์ให้ด้วยได้ไหมคะ ค่ะอะอะไรตาเปลื้อค่ะ แน่ เอามาช่องพา คุยโมค่ะกดีกูแกอ๋อขอบคุณค่ะ ก็ นี่จะเป็น บรรยากาศภายในงานที่ปอมาร่วมวันนี้นะคะ
ถ้ามาลุงชัยเออตรงนั้นลุงชัยอยู่กับเราตลอดลุงชัยนี่
เตอร์นะคะเพลง
ไปผมไปที่บ้านของพวกที่อำเภอพบพระนะครับลุงชัยผมเป็นสหายเก่าอยู่ที่นั่น
มาแนะนำพี่ปีเตอร์นะคะ
อ่าอันนี้อันนี้ถือเป็นว่าเป็นชุดดั้งเดิมของมงไหมครับใช่ไหมครับ ฮะมงโยนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวใหม่แล้วของห้อง
จะเป็นพี่น้องชาติพันธุ์นะคะที่มาร่วมในงานนี้
ติดเป็นเงินเป็นแถบเลยนะ
ก็จะมีหลายชาติพันธุ์เลยค่ะ
ดวงดาวครับโลกเลย
ของพี่น้อง ชาติพันธุ์ทุกทุกเผ่าในพื้นในโลกนี้นะครับ ก็ชาติพันธุ์ ประเทศไทยก็หนึ่งในนั้นนะครับก็ ถือของ พี่น้องชาติพันธุ์ก็ส่วนใหญ่การเต้นรำของพี่น้องลีซูนะบอยเคียเนี่ยก็จะใช้โอกาสที่ปีใหม่ หรือว่างานมงคล งานเรื่อง ช่วงงานสำคัญนะครับ
อยู่ตามภาษาคนดอย ข้าบ่รวยบ่จน บ่เป็นคนสำออย เกิดเป็นคนบนดอย บ่ต้องคอยง้อใคร บ้านสูอยู่ในเมือง มุงกระเบื้องสีใส บ้านข้าอยู่กลางไพร หมู่ไม่ว่าอยู่ต้องตึง สูงสอบเพลงฝรั่ง ข้าสอบฟังเสียงซึงอ้าวตึงตึงตักตึงตึง ตึงสึงก้งปอง บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาบ่มีห้องหนังห้องนวดคลับบาร์บ่มีโคลาแฟนตาเป๊ปซี่บ่มีเนื้อสัมผัสน้ำมันหอยคนบนดอยสอบกินข้าวจีบ่มีน้ำหอมน้ำปรุงอย่างดีแต่หมู่เฮามี เอ มีน้ำใจ
นี่นะคะเป็นช่วงบรรยากาศช่วงพักเบรกนะคะ ก็มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันนะคะนี่ เนี่ยปอก็ขอแบบถ่ายรูปแชร์สองสามรูปนะคะ ก็คือไม่ค่อยได้เจอพี่ๆ เอฟ ซี นะคะไม่ค่อยได้ออกงานเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอได้มางานแบบนี้ก็อุ๊ยตื่นเต้นไม่น้อยค่ะ คือมีคนรู้จักแอร์ปอเยอะมากเลย ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เอฟ ซี เยอะมาก
ขอถ่ายรูปค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาถ่ายรูปกันนี่ ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ